moygon therega cim 40bc gal mangona khaptawla kai deshi gal mango cim phomungtana mbiimsanithe rudhi myu sha mongchawni anse ni phe mijinani sha ne kon tamtan samnare pakak gingra the du changwae myephin kongse ko longkhangna lungcheng community the community na modogbani phe snisku munatram 1910 ngai re diversity star mangalman nema mungnang shras guna amyu shi mran sumsai ku shi a success someone na မရိုင်းစုံဆိုင်စုံချင်းစုံခါနင်းမှာလူဝိုင်လံမြမအမျိုးရှိပုံကစတာ့ခုနာဂျပန်ကနာဂျေလူအိုင်ခါတုံနာခါဖျန်ခရုံချဝိုင်ခါကဘူကင်ရကတာနာမြတ်မခက်လံနိဖေမုံတမ်တညာနရဲပကံကင်နာတဲ့ဒူးဆောင်မဝိုင်မြန်မြန်ကောင်းစေကောလောင်ခန်းနာလုံစ ेंग ကောမနိတဲ့ကုမ္ပဏီနာမေါ်တော်ကပါနေဖက်ရှနိရှ်ကူငွံ့နာတရာဝနတ်တထန်ငိုင်းရဲ နန္ဒူရှိန်ဝိုင်တန်ကွန်မြမ်ရှန်ဒပ်ကိုထရန်ရှန်လုံစန့်သွေငူကာဘိုဒတ်နာတာဆန်ကလောငိုင်းရဲလမ်ဖကန်ဂင်ရမ်ရှာလိုင်းကိုစုန်နိုင်သူတို့ရောက်လာတဲ့အချိန်အစားပြီးတရားမှုဝင်လို့တယ်ဆိုပြီးတော့အခုမီရှုဖြက်စီနေတာတမင်ကိုလိုက်လို့နေတာတောက်လျှောက်လေအခမှုတွေရှိနေရဆိုတော့နေတိုင်းတော့စိုးရင်စိနေနေထိုင်နေရတယ် มส่วนอามิงแทมเรนเมียนพีนทับกอลุงแซงกอมปนีมสุมกอลังด้วยโมดูกบานิเพริมจะแทนไอรัมนิกโลง่ายเรติมกอมปนีนี้แทกจะครุมได้มา่อจอมโมดอิงซานิเพชาจะแทนง่ายเริ่มกินรัมชานิสุนง่ามาไอเรติมก็กาลักสันดูสกรินไอรัก็ง่ายเชื่อเร่ลงหาเรดดัดด้วยเมียนเพียนมันก็ไม่ใชตาสมชื่งง่ายยาชนิก่อนมอซิจามเรน่าลุงแซงคนมสมนาโมดอนิเพะริมพังนาวันนาจะแทนไว้เร่ จนสตัมสูมยัชนิมุงมอซิจามเรียกง่ายที่ตงลงดุงสังกมบิว่างนาดุลเซงทวีเทียนหลังไอมดอบานีเพกวันนัดจเช่นไวรเร่แต่ชนิดทัศน์ชามอซิจามเรียสองเชิงล็อกนะดุลเซงกับิว่งไออ่ะผมยันตัวเนนต่างไงก็ยันเพียงกองสีกับตัดไลังนักปะขัดกับป่วยไม่เจอะบริษัทบุงดีกล้วยม่ช่าเก้อสีสมไวร์เร่เมื่อสตั้มยัชนิมุงลองคังมาเรียนึ่งทอนคนสากงนะไม่ช่างไออินต้าก็ยันเพียนตับก้นกับตัดไอหลังนักปะขัดกับป่วย မဂဂျီတပ်ပွန်ကင်ရမ်ရှာမရက်ကိုစီဆုံးဝိုင်းရေပိကောစီပေကရတေကတာတော့တီလူပြောလို့ရတာဒီလိုတော့တချို့တရားတော့နင်းလိုက်ရတယ်တဲ့အလုံးကင်းတင်းပွန်တပါဒပိကျာတာနဲ့ချားတယ်လို့တော့ပြောချပါလားပိလိုက်နဲ့အနေချင်းချာတော့ပါမျိုးစားဆိုတာတော့မသိရဘူးဆိုတယ်လန်နာကပပလခတ်ကပေါဝိုင်းတကောပ ோம் ယမ်တွန်တိုင်းမချကပုံကွန်ခေါ်ချမတဲရေဖေမှုမဆမ်ရမ်စလန်နီငိုင်းရဲ เม่จีนพักกานล่มแดดมินเพียงกองเสี่เมตามาลายาชนิกอนเพียงมันทูวไอเรทเมตา s t a คุณขุยชนิกอพักกน,นเมรรคบาติดูช่างวาลุไเร่แต่พังโมซิซามรรคบานาะปุ่มสาพุงกิจงก็เพียงกุลสาจันลบไม่เพียมันก็ตับจักรันรนะจันเสล่มนิเพกโลงไงเร่จังกาในกินอรลไงไรไงคงลังพูมุกลุงรีดัมเรนารากาชินจงนี้ ခတဲ့ယုံလုံးမတဲ့မြေကြောင့်ၸုံမၼိလိုက်ကရှင်နာမတူမယက်ပင်းတော့လမ်းခြေလူအိုင်လေဝစေၸွန်းစတာရှောင်းနံပါတ်6မရုံလို့နာခတ်တုံဝိုင်းမြေကြောင့်ရီတာမရိနာလေကရှင်ၸုံတာလခေါခတဲ့ယုံလုံးမတဲ့ရေးチェၸုံလူဖို့င ାଇ ရိုင်းနာလေကရှင်နာမတူチェဘိုင်ခိုကမ္မနာမတူမယောက်ပင်းင ାଇ လမ်းကင်ရာမရှာလင ାଇ မစ္စနာနယူးစ်ၸနေတဲ့☀️ Rhythm 적으로자우사운드에컴바따라서글레이드고셋팅블록케이브스에자우선에빠서노우로레베트루케케피네롱베원로나카랏롱와이마죠정단이용로매데레이체리난당공무 ยองล้ำมาตเชม่ชาคราคลายลำก่อไงลำเจรเลยไนามรังฉุขาตัวไงลามาม่จอวิัมเริมกาวนาไปลี้ยงสัตงาชีจันกลุไว้ไม่ค่ารับมาใครมุงขาดยองลำมาเซรเชยาตินจโกรมามีครันเดนางกินามชาันีคมซาคมว่าม่อยากคำไงลำสุนัยนุ้กีกากีไอเชลำเทนใยลำมีมุงชาลลอจะเป็นไงไรนาลำมุยมาใครอยากขัดตัวอลำเจลุเลยของลำพูมมุกลงกติงตงยามามุงโดนา ครนลามทุกเมฆยักษก็เกินราลงไรนาชิงราจร้าลจาหนามรังลอยยังลำชะในลำนี้ครึ่งถึงบนในเรเชเทวะเสือบริสตาทามุ่งรังโลกไอ้อเมจอลำเทนไซลำนี้งาวว่สเรเทวสือตามงาลมันยามมุ่งหนังชาชกุณามียชิมเริ่มสุมใส่ครุษิสักซีสมวานาเริ่มสุมใส่สุมชิมสุ่มข้าหนิงมาด้วยลำ เนมามิวสีพงอสตาร์สกุน่จะพันกอนาเจลุไวสิครูไม่ลำนี้ก็ยัเพียงของเสียอุบงลำแช่ผมจะคขัดกันสดเอทละนักบาคาใบลำนี้มาจ่อเร่มุ่งดันกตามิวสีสีสุมไอ้รทุมกินรากะมาราละไซสิลง่ายแทสกายินวังไรนามาราครุชิมสัตเทะนึ่งแบละครรถดีกอระขายมุงมารมังหาชิมังหาแทะนึ่งแบมุสมรถทุมกอมันเดลีแตไรนานึ่งแบมานลีรถทุมกินรากะมารมุลีชิลง่ายแทมกุยแตเร่ลำเจลุไอ มงสวาีกาคกล,าลาคละเชนไซลัมแชชิงราตร้าพิณมจสสมัยลนีคุ้มช่างาเด่นชยัเพยียกองศิโกพิามาจันตราตัดลายแชชิงกิมชาเนียอันซาตราพันอมิชชิงกิมอคคังตัดลายลานีแพะและตัดพันคุม้มคราเต่ตัดลายแพะมูลวยแพมงต่างมาดนตเร่มันยิงขกองค,ม,คมลีนิงสสอสจะพก มเรมลีส์นั้นชิมสัตหงาวยไร่นาขิงคองคุมสมนิงทักก็มเรมสมสัตย์กุชิงาวยเรดิมแต่นิ่งขิงของคนงานนิ่งเดิมสิสมัยจะพันเถะชิงโตอย่างกราวโลกวัยแพ่มูลวยเร่เนี่ยมามิวชีพุงอมิวชีระบาเถะสอกสกน์มาคำพุงนิคงุ่นน่ะันเดาได้จะพันอีกอแต่มันกำเกรงไอชิกาดับเนี้ยจะพันเถะตาตุดดูทักะเคียนได้จะพันอีแพ่มคของมาซิงได้จะพันอีเรลลำต่างมดุนได้เร่ တတနာမဆလမ်သာခင်ရသေရှိဂာနိဖက်လခမ်တပ်နာမတူမယက်လောလောငိုင်ရဲမချောဂျပန်နီကိုတတုသာယနာသာကလောမေဖေမုန်တန်မဒုန်ဒိုင်ရဲဘူဒေါကေဝမ်နောင်မွန်းမှုကလုံကတာဒီဇေမနူလကြငါတင်ယံရဲမချောခေါနာရှော့ခိုင်းနာမတူခင်ရမချနေမယက်ခုံးငါအိုင်လမ်ခြေလူအိုင် ខោណាក់កលោទិនទុសៃរ៉េតីមឌីសេមេនុលជាងាទាំងយ៉ាងរៀមជាខោណាក់ជាណាមទុមិយាគ្រុំងាយឡំនងមូនគិនរាមសាឡងៃមជីណានយូសឆានីទេសូនៃមីជីលូបងเนาะង៉ោតងគឿចុយរោឌិឡោបងង៉ោតងគឿមូលីបិះជឺណរូអីឯងជុញញាតតតពឹកជឿបាញ៉ែឡេមលីមូលងងេទុណារោស៊ីលីត្រីមលីឯលុងជែងបោស៊ីសេតលេតជឿអពុជិទោមទូលី เก่าก็ชดพริงมุดนาะลีกัตางุเซรไอเดีมอยาเดินดูครับพังเชียหนิมง,ง่ายลำสุนัยดีเจกาลันมีมึนมงาเฉะมุงรูดปรันงายไรนะ่น่าต่สี่ก็สวยพริงเรสวยมีลำมวนมีง่ายลำจีด้ไวอยากเดิน,นองมุนก็ ทีเซกาลามีมุนครูงาติ่งยังไรนากินรากตากุญไรมนุนิมงครัดมาไต่ลำงาเชียงงานนาะกกากินรามชาลงไงมงสุนไอแลวว่าใสชนินเองน้องมนกินราก็จากเสาตุ่มฝุ่นนาลูนายังมาแตไอเชมนุรดลงมาไตมเจ,จอไม่ช่างกุญเถเข้าหน้าชดไอลำนี้งาไวาเร่น้องมนกินรามชานี่ก็ ข้าหน้าเพรปกาคุนดาวกโลยเรเชถึงครูจานาลูชาตลดทำนามาดูที่นังดังตีไอเชกโลชามัยเร็มนางมนหมกลุมก็ลำมาตุ้ดมาครอยากไกหมกนมละไงเร็มาตุกนาขาพินคมช้าไหยข้า้าบุกิงรากตานาไม่อยากมาขักลำนิเพมมูตามทุ่นยานเร่ จิงตุงเมียมามุ้งปูเต่กินวังคากบูกินรากตามารังโล่นนาขาตุงวมจอลำเทปมาแครนียองล้อมเทียนสามมาไดเร่ชฉวันเพียนครุมชาได้ทลาทุเมเรมุงขาดเซนยำครุมนากรมนิงตุมนีรางไงเรเมสตาพังชทำนาบัตฉะเมรังโลนนาขารถลงไวายมจอทลาทุเมเรเก็ไงอินตาชีขาเดล้อมมาไดเรเชฉกินรำชาณีอาชรามาตูไมอยากครุมไงแพะคากบูกินราเทนีเทปไปมชาลงไงก็สุนัย မီလောက်ပြတော့ပြန်သူ့ထုံရဲ့ကိုတတော်အခုခက်ခက်ကျလောက်ခဲ့တယ်ရွာအခုအဲရွာပြေးပေးချက် play in place ကြံကွန်ပါတော်ရဲ့တိရွာလေတို့တစ်ခါရောက်တော်တယ်အဲရွာဖက်ကိုတော့စိုက်ကလေးမပေါ့ဘူးကြည့်ချင်မေးတော်ရရခကြီးဘ ตลาทุกเมรกาปนันดินม so it ุกนงมตานักคนลายากขายเมรีลงไงเร่ผดาวเมรกบากอนปนันดินดูคราแสงแก่เทะไม่สายไรติมปนันดินก่อนก่อไต่เมรมบกัเดะแล้วก็ลาเทะไปข่มไรเรเผชิญรู้ไว้แล้วว่าแสมนสมยังรั้มทะวันพิจามันจเรติงเทนซาไว้ไรนาไต่วันสัญญาก่อนไปรถตโนามาดูโกลสกุตงาดิ้งยังเรทะอยากดินทะคัสสัญญาก่อนคลุมนาม่อยากคลุมไงเผสิญไร မရန့်သူခါတုံငိုင်တန်မရေအပူမှုစုံကနာပုန်နခေါန်ဒရမ်ခါတဲလောမဒိုင်မချောတေရှရာကောမရေဘိုင်တေနာမသူမိုင်မဆိုင်မဆာရဲမချောသောစစ်ရာနာမဆာရဲဆိုင်ဖက်တေကနာတဲ့သာဓုဂရုမကိုထောက်ချောဝိုင်မရှာလငယ်မုံစုန်နိုင် you are suwi selve piromoni thai lu mai ya le eta phit tware so you are phiao ya mai eta phit twae so toroli you are dukha ya mai be ya yi ti man le du ga le ho asa taw asa kong ga duan niyan ati ga lo sewa ni bon no di day tu le ha le akon asa song bon loa ni le ati phat chit de ข้าสัญญามาจ่อน่าชิมลิก่อนนะมลีชางงามมัดเซร์ทะยาเต็นทากอกินนมชานียินดีนำตาลมันงานไม่นามาตูกินสุมกับตัวแพรเจลุไว้เมเรก็กินนมชามเรสนิชจันไงไรนะยาเต็นทากอมลูบมัชชาปุพน์บอลงน่าลังอรุนไรนี่แทะงานมาตูชงูนิชางงาซีมวนนิมงชักชักรากดอนไงแพรสุนัยมารังทุล้อไวมาจอทลาทุบเรข้าสัญญาครุ้มไหวเรื่อทะปนันตินมดมนาลำเทะมาใครล้อมาลงมงแทนสามัดเซร์ বানানদিন লথা খাকা বুকিন রাগাটা মরেলাঙ্গাই থেলঙ্গাই মুতুত মুখাই মখাই ক্রু শাঙ্গা পুমই তে সোনছাই খাইনোই নিমং শিয়া লথা থেনগা সাইফে চেলুবাই নমো বানানদিন লান তে বানানদিন আ তে বনোদি অসৌন দি ইয়ো অসৌন কি না নি অং গেসি নি লং ময়া ই তে মিও কোতারে কাতে তু জুয়া এপি কাং ইয়া তে রিমা পেগনি নে রে গুরি দে আনায় সি রি ปัณณ์เนเมเรกบาน,น,นาบานะใครน้อยมุงขาดเดยองล้มมัดนากินรากรตามชาไลเามใครใครน้อยนี่มุงยองล้มมัดไอมจ่อกินนาำชาในข้มซักม,าาม,มว่ามาอยากครุมไงแพะแต่กินราเด็กสาธุกรุ่มวัมิชาโกสุันปัณณ์เดินแทะน,นองมุนบรางกมงแทนสายลำนี้ะมะจอเซนเกช่าสามัยมะซารตัวน,นาปั้นเด่นก่อนงาวะากะไวตะจงตะชีทุทลาทุครองตะหุ่มดำแต่เมเรนีเดมุงลำนี้เทีนนาเมาใครเชน,นัยเชะคลุมชาไงลำสุไน ในตอนคุลำยากไอ้เมจ ო ผู้ต้องเรียกบานเด็กจงสลุงนามตัวเขียนต้นได้จงมาลบมลองมงคุ้สาคุมว่าอยากขักงามาไร้คุณลำอยากไอ้เมจ ო รัมละจังไอ้ลำนี้กลัวนามตัวอเดนสตากบ้านนาไมาเอะแมาในจงหนุนนามตัวพังครัดว่าไม่มาสาแทะคุมไงแพะสุนัยมักมีแต่มงคุณลำอยากไอ้เมจโจอีกินระแดกุนไรมนูนีกลัวรถลงว่าไม่แพะข้ากับุกินระแนี่ไปมาชาโกกุนไรทอลายมาสาแพะยานสสุนัย ဒုံစင်းတို့အမြင်နဲ့အဖက်ကမြစ်တက်တော့တယ်မနစ်တော့ဒီမှာဆန်တိတ်အတုံးရင်းရောက်တဲ့ချိန်ခမဆယ်တင်းကြောလေဒီပន្លမ်းတွေထွက်ကလေးဒီနေ့နဲ့အန်ယူအချင်းလေးကသတ်ဖြစ်လာနိုင်ချေရှိတယ်အခုကပုတ်ခက်လဲလမ်းလမ်းမမီဒီဖန်နဲ့လမ်းလမ်းမမီချမဖြစ်တယ် ပဏန္တင်တဲ့တာကနာနာမုံရှိဝါနီကိုကုနိုင်နိဖဲ့ချရတဲ့နလကောလမ်တဲ့မငါကရုယခလမ်ခွန်နာဆာမရီလာရရတဲ့ပူတော်တဲ့မုံပဏန္တင်ကွန်နကောလမ်ခုထောလာရရတိုင်ဇွန်ဆိုင်ကေမဒောလမ်ခံငိုင်းမချောသန်မဒိုင်လမ်တဲ့မခိုင်းနိဖဲ့ဘိုင်ဂရမ်လို့နာမတူယောမ်သုံစတာခုနာမယမဆာငိုင်းရတဲ့ဖုန်းလိုက်မတုတ်မခိုင်းနိမုံငိုင်းမချော một tôi khai lưu nam tôi giặc khắc ai rẻ, bản án đền mộc lùm co, bút Tàu kín vàng nằm mộc lùm co lỏm mày, mộc lùm chim đang rẻ na, tiếng tung nhà mắm sang cang ai ra rẻ. Bây giờ TV làm phun nào nỉ giống, biểu khám ra cả lo.